ภารกิจเราวันนี้ต้องให้สำเร็จนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยต้องได้พี่
มันชุดใหญ่นะบอกให้เลย
แปดชั่วโมง
ขี่รถแปดชั่วโมงนี่สี่สี่คนนี่ห้าคนนี่มัน
สิวสิว
นะรถอึดไม่เท่าไหร่แต่พวกเราจะไหวป่าวะ
เฮ้ยต้องสู้พี่
เอานะ
ร้อนร้อนก็ต้องลุย
มันเหมือน challenge นะเว้ย
แต่งตัวรอแล้วเนี่ย
เอาเลยพี่
เอา
รอนานไหมเนี่ย
ไปไหนมา
โอ้โหต้องต้องเริ่มแล้วเนี่ยรถพร้อมแล้วเนี่ยเอาดิ
พร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว
มึงพร้อมหรือเปล่า
โอ้โหเต็มที่อยู่แล้ว
มาแปดชั่วโมงนะเว้ย
สิวสิว
Aerox ใหม่นะเว้ย
รถเขาดีเชื่อผมสิ
เฮ้ยวันนี้คนไหวรถไหวถ้าพร้อมแล้วแปดชั่วโมง
ไปเลยดีกว่าแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงลุย New Aerox
เดี๋ยวฝากกุญแจพี่ตู่
อ่ะเดี๋ยวกุญแจฝากไว้ที่เคาน์เตอร์
ไป
มันไม้แรกไม้แรก
โอ้รถพร้อมนานแล้วเนี่ย
อ่างั้น
เลยดิได้เวลาแล้ว
เอา
เดี๋ยวรบกวนฝากกุญแจให้ตู่ด้วยครับผม
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณครับ
รับกุญแจครับ
โบกไม้โบกมือ ผ่านไปเลยผ่านไปเลย ผ่านไปเลยแล้วลากเข้ามาตรงนี้โอเค
มาแล้วมาแล้ว
รออยู่รออยู่
เย้
เรียบร้อยอ้าว
มามามา
เสร็จภารกิจ
เออ
วันนี้พิชิตไปแล้วแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงพี่
ครับผม
กับ All New Aerox โอ้โหต้องบอกว่าเป็นไงบ้างแต่ละคน
น้ำมันกี่ถังวะสี่ถังใช่ป่ะ
สี่ถังถังสี่ไม่หมด
สี่ถัง
คือวันนี้นอกเหนือจากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ให้โอกาสพวกเราทำแล้วนะ
โอเค
ต้องขอบคุณพี่ชายที่ใจดีทั้งสองคนด้วย
อ่ามายืนมาช่วยโอ้โหมา
โอ้
มาช่วย
จับเวลาให้
มาช่วยเรา
พี่เต่าพี่เต่าพี่ตอม
มาคอยยกป้าย
ตอนแรกพวกเราอ่ะจะขี่ warm คนละสิบรอบ หลังจากนั้นอ่ะเราก็ขี่กันแบบคนละยี่สิบห้านาทีละพี่หวานเห็นอย่างนี้นี่โอ้โห
อืม ว่า
ไม่น่าเชื่อเอา
ก็
เอาเหมือนกัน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 
ตัวรอดมาได้ จะขี่ให้ได้อ่ะ
เออเอาเหมือนกัน
เออ
อ่ะเป็นไงแต่ละคนผมว่าอัตราเร่งสุดท้ายแล้วต้องถามแบงก์ก่อนเพราะแบงก์เป็นคน
เออ เออ
ปิดอัตราเร่งของมันเป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์น่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่จับเมื่อเช้านี้ feeling ที่ที่แบบหนึบ ในโค้ง
อืม
แล้วก็ เดินคันเร่งได้ smooth แรงติดมือ จนถึงวินาทีสุดท้ายมันก็ยังเหมือนเดิมเลยพี่
อืม อ่าภาพรวมเป็นไงพี่วันนี้
อ่ะ ภาพรวมเออ
ก็ทีแรกว่าคิดว่าน้องๆจะไม่ไหว เพราะอากาศช่วงบ่ายเนี่ยร้อนมาก
ว้า
เออ
กะ spare เลยนะกะว่าจะช่วยขี่
ต้องบอกว่าร้อนมาก ตอนที่จับยางครั้งแรกอะ
อ่าอ่า
ร้อนมากนะ
เออ
คิดว่ายางก็จะเอาไม่ไหวเหมือนกัน
เออ
แต่มาดูแล้วเอ้ยยังเอาไหว
เออ
น้องๆก็เลยสู้ต่อ
พี่ตอมครับพี่
ก็วันนี้ก็ประทับใจนะ เพราะว่าน้องๆตั้งใจกันมากเลยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยรถเองก็ ไปกับเราได้
เออ
ตลอดเส้นทางเนาะจับเวลาตอนแรกๆก็สองนาทีสิบแปดข้างหลังก็ค่อยสิบเจ็ดจนสองนาทีหนึ่งวินาทีบอกบ้าไปแล้ว
อืม
เออ
เห็น
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
รถเดิมๆนะ
ก็ถึงบอกไงยิ่งขี่ยิ่ง
อืม
รถเดิมๆ
นี่ขี่
สนุกไง
รถเดิมๆยางเดิม
สนุก
ไอเรื่องยางเนี่ย คือแบบว่ามัน smooth มากเลยนะ ในเรื่องของระบบการสะเทือนเนี่ย มันช่วยด้วย เพราะว่าถ้าระบบการสะเทือนไม่ smooth นะยางไม่เป็นคลื่นอย่างนี้ เนี่ยเราขี่กันจนยางขึ้นขึ้น
แต่วันนี้
ๆถ้า
ขุยเลยนะยางเดิมๆอ่ะ
ถ้ายางถ้าช่วงล่างไม่ดียางมันจะเป็นร่อนร่อนร่อนเป็นร่อนร่อนร่อนเลย
เออ ยางเป็นร่อน เนี่ยจะเห็นว่ายางมันแบบขึ้นขุยแบบโอ้โหมันรถแข่งอ่ะ
บอกว่า จริงๆวันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ทำงานหนักแต่ระบบเบรกทำงานหนักมาก
เออ โอ้ใช่
ทุกอย่างทุกอย่างทำงานหนักหมดเลย
หลายคน อยากได้ดิสหลังบอกว่าโอ้โห Aerox ไม่จำเป็นดิสหลังเลย
วันวันนี้ถือว่าท้าพิสูจน์
ใช่
All New Yamaha Aerox รุ่น
เออ
นี
ใหม่
เออ
อ่าแล้วมันครบ่เครื่อง มันได้ทุกอย่างอ่ามันได้ทุกอย่าง
นี่ อ่ะขอคำจำ